สถานีนี้แสนสบายครับ ในช่วงนี้เนี่ยฮะในช่วงสบาย Special Night วันนี้ special จริงฮะสำหรับพวกเราชาวสบาย Station ครับ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดีเจน้องแบงค์ฮะบุ๋ยนะฮะและดูว่าจะเป็นเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะฮะในช่วงนี้ฮะเราอยู่กับสองหนุ่มเนี่ยไม่ใช่สองหนุ่มสินะฮะเราอยู่กับคู่ดูโอฮะที่ถือว่าฮอตที่สุดในตอนนี้แล้วครับ
โอ้ย
ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะคือพี่ก๊อฟกับพี่เตอร์นั่นเองฮะ
บ่
อ๋อไม่
อ่ะไม่ไม่ใช่นะ
แม่นไม่ใช่
อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนัทกับน้องน้ำเพชรด้ว
อ่าสวัสดีครับ
ยอ่
สวัสดี
สวัสดี
า
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะทักทายคุณผู้ฟังหน่อยก็แล้วกัน
สวัสดีครับผมณัฐพงษ์สารกองครับชื่อเล่นชื่อนัทนะครับตอนนี้
อ่ะพ่อพ่อแม่ชื่ออะไรฮะบอกมาเลยฮะ
บ่แม่นไม่มีครับ <laughs> ตอนนี้เรียนอยู่เอ่ออ่าคณิตศาสตร์นะครับครุศาสตร์อ่าราชภัฏอุบลครับ
อืมนะฮะอ่ะต่อไป่น้องน้ำเพชรฮะ
นี
สวัสดีค่ะน้ำเพชรนะคะ
โอ้สุดยอดนะชื่อเพราะมาก
โอ้ยังค่ะพี่แบงค์
ยัง
นางสาวอนุชิดาเหล่าศิลป์นะคะตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีสองค่ะคณะครุศาสตร์สาขาคณิตศา
ครับ อ่าครับผมเนี่ยน้องอยู่ปีไหนกันนะฮะ
สตร์ราชภัฏอุบลนะคะ
ปีสองนะครับ
ปีสองค่ะ
จริงเหรอฮะ
ครับผม
จริงค่ะ
พี่คิดว่าปีสี่นะเดินเข้ามานี่พี่เกือบไหว้แล้วน้องนะ
โอ้น่า <laughs>
เออนะฮะวันนี้เนี่ยเรามีประเด็นพูดคุยกัน
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสองปีในรั้วมหาวิทยาลัยฮะ อืมนะฮะประเด็นถือว่าน่าสนใจมากนะฮะสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะหรือว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยครับลุงป้าน้าอาสามารถฟังได้หมดเลยนะฮะว่าเราจะเตรียมตัวยังไงเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะฮะวันนี้ผมว่าผมเชิญแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนี้มาเนี่ยเนื่องจากว่าสุดยอดนะ
โอ้โห ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะฮะกิจกรรมครับคือสองคนนี้รู้ทุกอย่างฮะยกเว้นรู้ความฮะ
รู้ทุกอย่างยกเว้นความจริง
อ่าเอาเริ่มเลยดีกว่าฮะอ่าพูดถึงพูดถึงก่อนนะนะฟังบ่อยไหมฮะขึ้น เก้าสิบห้า สบาย Station เนี่ย สร้างภาพหน่อยก็ได้นะฮะ
อ่า นะครับตอนนี้ผมฟังทุกวันเลยครับตั้งแต่พี่แบงค์รู้ข่าวว่าพี่แบงค์มาจัดผมฟังทุกวัน
เออนั่นไงนะอุ่นน้องพี่น่ารักมาก
นี่ไง ครับผม
เดี๋ยวออกจากนี่ไปฮะพี่จะไปเลี้ยงนะ
เลี้ยงเนื้อย่าง
เรียน
ไปวัดหนองประพงกัน อ่ะเนี่ยฟังฟังบ่อยไหมน้องเพชรนะ
ก็ฟังบ่อยค่ะฟังแต่ว่าฟังในวิทยุ
อืม ครับ
ไม่ได้ฟังออนไลน์
เออชอบช่วงไหนที่สุดอ่ะ
ก็ช่วงตอนสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
บุยน่ารักอีกแล้ว อันนี้คือคุณผู้ฟังนะต้องบอกว่าเราเตรียมกันมาแล้วนะ
ใช่ครับผม
อ่ะพูดคุยกันเลยดีกว่านะเนี่ยสองปีในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะพี่อยากจะถามว่าน้องๆเนี่ยเริ่มต้นยังไงนะฮะแล้วก็ในช่วงสองปีเนี่ยเราได้อะไรบ้างเนี่ยในฐานะที่น้องนัทเป็นผู้ชายฮะ
ครับ
น้องนัทนี่คือต้องเสียสละครับ
ครับผม
ให้น้ำเพชรพูดก่อนฮะ
โอเค <laughs> เชิญครับน้องเพชรครับ
อ่าน้ำเพชรเป็นไงบ้างฮะ
ประเด็นคืออะไรนะคะพี่แบงค์
ประเด็นคือสองปีเนี่ยนะที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยแน่นอนแหละมันมีทุกเรื่องราวของเอ่อที่เกิดขึ้นแน่นอนอ่ะเอาเอาเริ่มต้นเลยฮะจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเรียนเนี่ยนะฮะเริ่มต้นยังไงเรียนจากสิ่งที่ตัวเองรักหรือเปล่าหรือว่าโดนบีบบังคับให้มาเรียน
ค่ะ ก็ เรียนเรียนเรียนตามที่ตัวเองชอบนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่คนแบบว่าเก่ง
อืม เพชรอย่าสร้างภาพนะ
จริงๆพี่แบงค์ <laughs> ให้ไปพูดก่อน
ครับผม
ก็คือเพชร ไม่ได้เป็นคนเก่งคณิตศาสตร์เออใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่แบงค์ขอ
เอาถูกต้องฮะ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า
ให้ไปพูดก่อน
<laughs> อ่าเป็นไงบ้างฮะ
ก็ไม่ไม่ใช่คนเก่งคณิตศาสตร์แต่ว่าชอบอาศัยความชอบอะค่ะ
ครับอืม
ก็มาเรียนก็พบว่าพอมาเรียนนี่ปุ๊บก็ โง่กว่าเดิม <laughs> เพราะว่าเพื่อนเก่งมากเพื่อนเก่งกันทุกคนเลยว่าต้อง
<laughs> เออ
โดยเฉพาะผมใช่ไหม
แบบว่า ต้องพยายามแบบว่า
อืม
active ตัวเองขึ้นใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของน้องเพชรนี่คือมาเรียนด้วยความรักจริงๆ
ใช่ค่ะมันชอบชอบจริงๆใช่ค่ะ
นะถึงแม้ว่าเราตัวเราเรียนไม่เจ๋งนะไม่เก่งนะ นะเราอาจจะค่อนข้างโง่ อันนี้เราเพชรพูดเองนะ
เป็นไม่ได้พูดพี่แบงค์พูดเอง
<laughs> อ่าพูดถึงน้องน้องนัทบ้างนะครับน้องนัทเนี่ยเริ่มต้นมายังไงฮะ
ครับผม ของผมเริ่มต้นก็ตั้งแต่พ่อแม่เป็นสาวนะครับก็
โอ้โหพอแม่เป็นสาวย้อนไปประมาณสี่สิบปีที่แล้ว
เขาจะได้ปูเสือนั่งฟัง
<laughs> เออเป็นไงต่อฮะ
โอเคเอา เอาย่อๆแล้วกันนะครับตอนเอาตั้งแต่ผมอยู่มัธยมนะครับ
ครับ อืม
ก็ตอนช่วงที่จะตั้งใจเรียนคือมัธยมปลายนะครับ
ครับ เออนั่นแสดงว่ามอต้นนี่คือเหลวแหลก
ช่วง โอ้ยเหลวแหลกครับเหลวแหลกหลบเรียนกระโดดกำแพงโรงเรียน
เหลวไหลที่สุดเลย เออพูดง่ายๆคือค่อนข้างที่จะชั่วร้าย
เออไม่ไม่ถึงขนาดนั้น ครับประมาณนั้นอ่าถึงมปลาย
เออเป็นไงบ้างฮะทีนี้
นะครับผมก็ตั้งใจเรียนแล้ว
ครับ
จากหลังห้องไปอยู่หน้าห้องแล้ว
อืมเข้าไปอยู่หน้าห้องนี่คือไปส่องคุณครู
นะครับ ก็ตั้งใจเรียน ถูกต้องไม่ไม่ใช่พี่แบงค์คือแล้วก็ไปตั้งใจเรียนนะครับก็จะ
อืม ครับ
อ่าความรู้ช่วงมปลายค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ
อือหื
อ่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของผมก็ก็ก็เลยง่ายดายนะครับ
อ ครับ เอออุ้ยบุยบุย
ก็เลยได้มาอยู่
วิ่งให้ได้
คณะที่ตัวเองชอบแล้วก็สาขาที่ตัวเองชอบครับคือคณิตศาสตร์ครับ
<laughs> ครับ อ่า อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะที่เราก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
ครับผม
ในที่นี้มาถามน้องน้ำเพชรดีกว่าว่าเราเข้ามหาวิทยาลัยมาในในปีแรกเนี่ยนะครับความรู้สึกของเรามันเป็นยังไงพอพอเปลี่ยนจากชีวิตเด็กมปลายนะแล้วก็เข้ามาสู่ชีวิตเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันไหมการดำเนินชีวิตมันแตกต่างกันไหมฮะ
ต่างต่างมากค่ะ
อืมเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตอนอยู่แบบว่ามัธยมใช่ไหมแบบว่าก็
ครับ
คือมันจะเป็นมีเวลาเป็นแบบว่าเป็น fix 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 ไว้ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้แต่คือเข้ามหาลัยปุ๊บแบบว่าชั่วโมงว่างเยอะมาก
อืม ครับ
ก็เลยทำให้แบบว่าติดเพื่อนเออมี
ไร้สาระมาก
เออ
แก๊งอันนี้
ขึ้น
ติดพงติดเพื่อนติดยงติดยาไป
จริงๆเรามี the แก๊ง ที่จริงเรามี the แก๊งไม่ใช่พี่แบงค์
เออ
ที่จริงเรามี the แก๊งเรา the แก๊งเรามีแปดคนทีนี้
ครับผม
ตอนนี้กำลังฟังอยู่ด้วย
เออตอนนี้กำลังฟังอยู่ทาง
ฟังอยู่นะ
จริง
บ้าน
ฟัง
เหรอฮะอ่า
ใช่
อยู่
ทักทายด้วยหน่อยแก๊งฮะ
ใช่เออ
I love you
ก็ต้องทักทายนะคะพี่ดาพรตอนนี้ฟังอยู่
อ๋อ ที่แก๊งนี้ใช่ไหมฮะแก๊งชื่ออะไรนะฮะ
สโป๊ค่ะชื่อสโป๊
สโป๊ก
สสโป๊กแก๊ง
แกง
สโป๊กครับ
ใช่ค่ะ
ที่แก๊งเนี่ยพี่จำได้ในคืนหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปร้านทองใช่ไหมแล้วไปปล้นร้านทองกัน
ไม่ใช
บอแม่ นจ้า
เออ
ป่วนทานข้าวปุ้นไม่ใช่
อืม แล้วทีนี้เป็นไงน้องเพชรนะฮะทีนี้คือคือเข้ามาอ่าในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าในเรื่องของอะไรบ้างฮะ
เวลาค่ะ
เวลาหนึ่งเออ
เวลาก็ แปลกไปแล้วก็เริ่มเออใช่เริ่ม
ผู้คน ผู้คนเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอเพื่อน
อืม
สังคมใหม่ๆด้วย
มากขึ้นใช่ครับ
ครับแล้วน้องนัทล่ะฮะนะฮะชีวิตกับมหาวิทยาลัยกับมปลายเนี่ยมันแตกต่างกันไหมฮะ
โอ้ของผมอ่ะค่อนข้างจะแตกต่างค่อนข้างมากครับเพราะว่า
อืม
ตอนอยู่อ่ามัธยมผมเรียนอยู่โรงเรียนประจำนะครับก็เลย
ครับ เออโรงเรียนอะไรฮะโรงเรียนประจำฮะ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษครับผม
โอ้โหสุดยอดพี่เนี่ยฮะพี่เนี่ย
โอ้โห
โรงเรียนอะไรครับ
เป็นเป็นโรงเรียนที่ฝาแฝดกับสวนกุหลาบฮะ
โอ้
ใช่ค่ะ
โรงเรียนสวนมะเขือวิทยา
โรงเรียนลือคำหาร
โรงเรียนลืมหานะฮะน้ำเพชรแล้วฮะน้ำเพชรจบจากไหนฮะ
เนี่ยของโรงเรียนลือคำหาร
ลือคำผานวารินชำราบค่ะกล้าพูดได้เต็มปากภูมิใจมาก
เออลืมหาที่น้ำเพชรอยู่ปีนั้นแล้วออกมาโรงเรียนเจริญ ตลอดเลยนะพี่น้องเพชรนะแล้วก็รู้สึกว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยเขาจะมีความสามารถนะอย่างน้ำเพชรเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของอ่าปล้นธนาคาร
ตลอด มีความสามารถในการขึ้นมะพร้าวค่ะ
ไม่ใช่ เออไม่ไม่ใช่ละ
บอแมนจ้ะ
อ่าความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงใช่ไหมน้องเพชรนะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืม
เก่งนะครับระระดับประเทศ
แล้วน้องนัทเนี่ย ระดับประเทศด้วยใช่ไหมเออลองพูดให้พี่ฟังหน่อยว่าเราเคยไปแข่งที่ไหนหรือเปล่าฮะ
ระดับประเทศด้วย เออ
ก็ เอ่อเวทีระดับประเทศนะคะก็คือที่
ครับ
ที่เมืองทองธานีตอนอยู่มหกมห้าเนี่ยค่ะ
อื ม โอ้โหนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะแข่งกี่โรงเรียนฮะ
ก็แข่งทั่วประเทศเหรอคะพี่แบงค์
แข่งทั่วประเทศพี่ทำมันนอกเนาะแข่งกี่โรงเรียนเนาะ
ค่ะ
แล้วได้ที่เท่าไหร่ฮะ
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ได้ที่หนึ่งจริงเหรอฮะ
อ่า
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้โหสุดยอดอีกแล้ว
สุดยอดจริงๆฮะสุดยอดจริงๆบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะ
สุดยอดแล้วมันตบมือ
น้องนัทนะทีนี้เนี่ยน้องนัทมีความสามารถพิเศษของเราเนี่ยนะฮะนอกจากจะพูดโวกเวกโวยวายเป็นวันแล้วเนี่ย ความสามารถจริงๆมีนะ
เนาะ มีครับ
มีค่ะ
นั่นคืออะไรฮะน้องนัทฮะ
เล่น .A ค่ะ
โอ้ เล่นบอลไม่ใช่ก็คือความสามารถจริงๆผมไม่มีนะครับแต่ว่าแต่ว่าทำได้ทุกอย่างแล้วกันครับผม
เออ ครับ เออ ยกเว้นยกเว้นสิ่งที่มันดีๆ
ยกเว้นทำความดี
เออ อ่ะทีนี้พี่ถามต่อนะ
ครับผม
หลังจากที่เราออกจากชีวิตมปลายมาสู่มหาวิทยาลัยนี้นะครับอ่าเรามาเรามันมีการปรับตัวยากไหมนะเวลาที่เรามาเจอสังคมแปลกใหม่มาเจอเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยเรามีวิธีแบบไหนฮะที่อ่าเราจะ อยู่กับคนอื่นได้เนี่ยนะเริ่มจากน้องนัทก่อนก็แล้วกัน
ครับผม อ่าสังคมของผมตอนที่อยู่โรงเรียนอ่าประจำนะครับก็จะเจอเพื่อน
ครับ อืม
พ่อแม่นี่ไม่ค่อยได้เจอ
เออ
การเรียนรู้การเข้าสังคมก็ง่ายนะครับพอออกมาปุ๊บก็รู้ว่าเราต้องปรับตัวยังไงเข้ากับพี่บ้างเพื่อนบ้าง
ครับ เออ ครับ
สังคมที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง
เออนะเออ
ครับผม
น่าสนใจฮะ แล้วน้ำเพชรนะฮะ หลังจากที่ออกจากชีวิตแบบคิโนเนะคิโนเนะออกมาแล้วเนี่ยนะเรามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยของผู้ใหญ่เนี่ยนะเราเรามีการปรับตัวหรือว่าเข้ากับคนอื่นยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องต้องแบบว่าต้องมีความคิดมากขึ้นเนาะเพราะว่าตอนอยู่มัธยมนี่คือ
เออ แสดงว่ามปลายไม่มีความคิด
มีค่ะแต่มีน้อย
<laughs>
<laughs> พี่แบงค์พูดแบบว่าให้เป็นหน่อยนิดนึง
เออ
สร้างความให้เพชรด้วย
เออ
จริงๆเนี่ยแขกรับเชิญพี่เนี่ยคือพี่ไม่ได้เรียกมาสัมภาษณ์นะ
เรียกมาด่า
พี่เรียกมาเผาอะ
เหมือนพี่ก๊อฟนะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างฮะอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ตอนอยู่มัธยมเนาะก็แบบว่าไม่ค่อย
ครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยแบบว่าได้ไปอยู่กับรุ่นพี่เยอะอะไรอย่างนี้คือเรามีแต่เพื่อนไงก็แบบว่าอยู่แต่กับเพื่อนในห้องตัวเองใช่ไหมคะแต่พอมามหาลัยก็ต้องมีแบบว่ามีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบว่าหนึ่งแหละถ้ามีรุ่นน้องก็ต้องแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีรุ่นพี่แล้วก็ต้องแบบว่ามีความเคารพรุ่นพี่อะไรอย่างนี้
เออ ครับ อืม ครับ เออ ครับ
ครับ
อืม
ใช่
ผม
น่ารักนะน่ารักนะ
อืม
เนี่ย
อืม
มันต้องมีแหละนะครับเวลาที่เราคบเพื่อนเนี่ยเนี่ยแน่นอนมันอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับหรือจะมีความสุขบ้างเนี่ยก็แล้วแต่นะฮะ
ครับผม
มีไหมที่บอกว่าเราเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหนะเพื่อนคือคือคือสิ่งที่มันผลักดันเราในเรื่องของการเรียนอะเนี่ยเคยรู้สึกบ้างไหมแบบนี้หรือว่าเราไม่เคยรู้สึกเลย
โอ้ครับแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
เออ
เรื่องการเรียน
แน่นอน
ครับ
พอเรียนในห้องเอ้ยก็เอ้ยเรียนไปต่างคนต่างเรียนไม่รู้
เออ
พอสอบออกมาปุ๊บคะแนนเราหล่น
คะแนนเราหล่น
ครับ
หล่นนี่คือเออหล่นยังไงฮะ
หล่นคือน้อยกว่าเพื่อน
เออน้อยกว่าเพื่อนนะ
เออ เราเห็นเพื่อนที่ได้เยอะเราตกใจดีครับทีนี้เออเราจะติดดีหรือเปล่าเราก็ต้อง
เออนะแล้วแล้วแล้วทำไงต่อฮะ อืม
active ตัวเองครับอ่านหนังสือตั้งใจเรียนครับแล้วก็เราจะสอบได้ครับผม
ครับ อืม อืม เออโอเคนะ
นี่
นัดเนี่ยมันมีวิธีเรียนที่แปลกนะคะพี่แบงค์
ครับยังไงฮะ
นี่ยังไงครับ
ในห้องเนี่ยมันไม่เรียนนะคะมันนอน
เออ เออ
<laughs> นอนทุกคาบนอนตลอดแต่มันสอบได้เยอะกว่าเพื่อน
น้ำเพชรฮะ จริงเหรอฮะไม่แปลกฮะ
จริง
อืม
จริง
ของพี่จะแตกต่างกับนัดน้องนัดอย่างหนึ่งฮะคือพี่อยู่ในห้องก็ไม่ค่อยเรียนนอนฮะสอบมาเนี่ยก็ไม่ค่อย
เพชรยาเผา ยังไงครับพี่แบงค์
top ฮะส่วนมากจะ top ที่โหลยมากกว่า <laughs> เออเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องราวที่บอกว่าออเดิร์ฟเป็นคุณผู้ฟังฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยช่วงหน้าฮะน้องนัทฮะน้องน้ำเพชรครับเรื่องราวของความรักในรั้วมหาวิทยาลัยเอาสิ
ครับ อื ม อ่า
เนี่ย ต้องมีแน่นอนฮะทั้งหน้าตาแบบนี้นะขนาดพี่หน้าตาแบบหล่อๆแบบนี้เหมือนเจมส์จินะ
โอ้โหเจมส์
พี่ยังแบบของเนื้อคงตัวโสดมาจนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
น้องๆนี่นะน่าจะมีเรื่องราวของความรักอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็เรื่องราวของเอามาบอกน้องๆเลยเถอะมีน้องๆหลายๆคนที่อยู่มปลายเนี่ยฝากพี่มาถามเหมือนกันว่าเออจะทำอย่างไรเนี่ยให้มันเรียนแล้วรู้สึกว่ามีความสุขเรียนแล้วไม่เครียดอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันก็แล้วกันแล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยนะคุณผู้ฟังครับจะให้น้องน้ำเพชรกับน้อง
นะ
เอ่อน้องนัทนะฮะมาเล่นนะฮะสักหนึ่งซิงเกิลส่งเบรกคุณผู้ฟังเอาสินะอยากฟังเพลงไหนขอเข้ามาฮะ
นี่ ครับผม
อ่าเสาเลยยังรอฮะได้ไหมฮะ
<laughs>
หมอหลอกหมอลำได้ไหมฮะ ไวยพจน์เพชรสุพรรณร้องกันได้ไหม
โอ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมซาวมาครับผมไม่ได้เตรียมซาวมา
ๆพี่แบงค์คะหน้าตา ดูหน้าตาเพชรนะคะพี่แบงค์
<laughs> อ่า เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ส่งเบรกคุณผู้ฟังกับซิงเกิลนี้ก็แล้วกันครับของลุงเจที่ไหนฮะทำเพื่อเธอที่รักเนี่ยช่วงหน้าห้ามพลาดครับ